เอาละฮะก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Roblox ทุกท่านกันด้วยนะครับในคลิปนี้เรามาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับก็ในทุกๆวันเสาร์เนี่ยนะครับทางเกม Creature of Sonaria ก็จะทำการอัปเดตใช่ไหมซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมารีวิวนะครับหรือว่ามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะในเกม Creature of Sonaria กันนั่นเองนะครับและเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยยังเป็น Creature นะครับที่ได้รับความนิยมมากๆในขณะนี้นะครับแล้วก็เป็นที่ต้องการของใครหลายๆคนเลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆที่ชื่นชอบ Creature นะครับประเภทไคจูหรือว่า Creature ยักษ์ใหญ่เนี่ยรับรองนะครับว่าต้องชื่นชอบนะครับเจ้า Creature ตัวนี้อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับแต่ว่าก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะครับกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็เป็นการสนับสนุนผมด้วยนั่นเองนะโอเคแล้วถ้าพร้อมแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูนะครับรายละเอียดของเจ้า Creature ตัวใหม่ตัวนี้กันเลยดีกว่าครับอ่ะสำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมารีวิวนะครับหรือว่ามาดูรายละเอียดนะของเจ้า Creature ตัวใหม่นะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับประจำอัปเดตนี้นั่นเองซึ่งในการอัปเดตครั้งนี้เนี่ยนะครับมี Creature ตัวใหม่ที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่งตัว และต้องบอกไว้เลยนะว่าเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับเป็น Creature นะครับที่สร้างความฮือฮาความแตกตื่นนะครับให้กับผู้เล่นเกม Creature of Sonaria หลายๆคนเลยนั่นเองนะครับเนื่องจากเป็น Creature ยักษ์ใหญ่นะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับแบบยิ่งใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับโดยชื่อของเจ้า Creature ตัวนี้เนี่ยนะครับมีชื่อว่าเจ้า Geortharoc นั่นเองนะครับหรือว่าจะออกเสียงว่า Geortharoc ก็ได้นะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับโดยเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็นตัวละครใหม่ล่าสุดนะครับที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในอัปเดตนี้นะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นตัวละครใหม่เพียงตัวเดียวในการอัปเดตครั้งนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็น Creature นะที่ได้ทำการอัปเดตเข้ามาในกิจกรรม Summer Paradise นะครับหรือว่ากิจกรรมที่กำลังจัดขึ้นในเกม Creature of Sonaria เนี่ยในขณะนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะทราบเกี่ยวกับข้อมูลรายละเอียดของกิจกรรม Summer Paradise อยู่แล้วใช่ไหมครับเพื่อนๆแต่ว่าความพิเศษของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันจะมีความพิเศษก็ตรงที่เรานะครับไม่สามารถที่จะแลกซื้อนะครับเจ้า Geortharoc ด้วยไข่มุกได้นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเรากดเข้ามาในเจ้าตัว Event Shop ตรงนี้เนี่ยนะครับแล้วกดไปที่ item เนี่ยเราจะไม่สามารถนำไข่มุกเนี่ยนะครับมาแลกซื้อเจ้า Geortharoc ได้เหมือนกับ Creature ตัวอื่นในกิจกรรม Summer Paradise นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการนะครับในการได้รับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมีวิธีการเดียวเลยนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับทำ mission หรือว่าทำภารกิจของกิจกรรม Summer Paradise เท่านั้นนั่นเองนะครับโดยวิธีการดูเงื่อนไขหรือว่าภารกิจของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเราสามารถดูได้นะโดยกดไปที่ mission ทางด้านล่างนะครับแล้วก็ให้กดมาที่อีเวนต์ตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะเจอกับ Geortharoc mission ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับซึ่งจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับสี่เงื่อนไขด้วยกันนั่นเองนะครับอ่ะนะครับหลังจากที่เรากดเข้ามาแล้วเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมจะมาบอกเงื่อนไขคร่าวๆให้เพื่อนๆเนี่ยนะครับได้รับทราบกันละกันนะครับโดยเงื่อนไขแรกนะครับให้เราเนี่ยนะครับได้รับไข่มุกนะครับจำนวน หนึ่งพัน ไข่มุกนะจากการ complete task หรือว่าทำภารกิจนั่นเองนะครับเงื่อนไขที่สองนะครับให้เราเนี่ยนะครับทำการ spin the limited gacha หนึ่งครั้งนั่นเองนะครับก็คือให้เราเนี่ยไปสุ่มตู้กาชาปองนะครับในโหมด shop นะครับแล้วก็กาชาตรงนี้นั่นเองนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับสุ่มตู้ที่มีชื่อว่า limited gacha นั่นเองนะครับเอ่ อตรงนี้อ่านะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยจะมี Felix Tox แล้วก็ Pterolytax นั่นเองนะครับให้เราเนี่ยทำการสุ่มตู้นี้นะครับซึ่งเงื่อนไขในการสุ่มตู้นี้ก็ง่ายๆเลยใช้ สองพันห้าร้อย เห็ดในการสุ่มนั่นเองนะครับอ่ะนะครับถัดมานะครับให้เราเนี่ยนะครับเล่น Creature ระดับ Enormous หรือว่า Creature Tier ห้าเนี่ยนะครับแล้วให้โตนะครับให้ไปถึงอายุ ร้อยเนี่ยจำนวนทั้งหมด สาม ครั้ง สาม ตัวด้วยกันนั่นเองนะครับซึ่งวิธีการดูนะว่า Creature ตัวไหนอยู่ในระดับ Enormous หรือว่า Tier ห้าบ้างเนี่ยนะครับให้เรากดไปที่ View Creature ทางด้านล่างนะครับแล้วให้กดไปที่ ห้า ตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นไหมโดยตรง Sort by Tier ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เรากดไปที่เลข ห้า ตรงนี้นั่นเองนะครับซึ่ง Creature ที่อยู่ในระดับ ห้า ตรงนี้เนี่ยนะครับจะเป็น Creature ที่อยู่ในระดับ Enormous ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับซึ่งก็ให้เราเนี่ยนะครับใช้ Creature เหล่านี้เนี่ยนะครับเข้าไปเล่นภายในเกมนะครับแล้วก็ให้เราเนี่ยนะครับโต Creature เหล่านี้เนี่ยนะครับให้มีค่าอายุเนี่ยถึง age หนึ่งร้อย นั่นเองนะครับหรือว่ามีค่าอายุ ร้อย แต้มนะครับสามตัวนะครับจะเป็นตัวซ้ำกันก็ได้นะครับเพื่อนๆเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้ก็จะเสร็จสิ้นไปเลยนั่นเองนะครับและถัดไปนะครับสุดท้ายเลยนะครับให้เราเนี่ยทำการ complete the Shimmering Shell mini game ห้า ครั้งนะครับก็คือให้เราเนี่ยนะครับเล่นมินิเกมที่มีชื่อว่า Shimmering Shell เนี่ยจำนวนทั้งหมด ห้า ครั้งนั่นเองนะครับซึ่งเจ้าตัวมินิเกม Shimmering Shell เนี่ยจะเป็นมินิเกมที่ให้เราเนี่ยนะครับไปตามหาเปลือกหอยนะในโซนาเรียนั่นเองนะครับอ่ะนะครับก็ให้เราเนี่ยนะครับเล่นมินิเกมนี้ทั้งหมดเนี่ยห้าครั้งเพียงเท่านี้เนี่ยนะครับเงื่อนไขนี้เนี่ยนะครับแล้วก็ภารกิจของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับก็จะเสร็จสิ้นทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับและเราเนี่ยก็จะได้รับนะครับสปีชีส์ของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมาครอบครองเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่แต่แต่นะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่ขี้เกียจไปนั่งทำภารกิจนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปสั่งซื้อนะเจ้า Geortharoc ได้ที่เพจ Pxlz Dragon Shop X นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ร้านนะครับเอาไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันหากเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่อยากเป็นเจ้าของหรือว่าอยากจะได้เจ้า Geortharoc โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาไปนั่งทำภารกิจให้ยากเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็สามารถไปสั่งซื้อเจ้า Geortharoc ได้ที่เพจเลยนั่นเองนะครับก็สามารถแชทเข้าไปนะครับบอกแอดมินว่าสนใจเจ้า Geortharoc ได้เลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะอันนี้ก็เป็นวิธีการนะครับหรือว่าเงื่อนไขในการได้รับเจ้า Geortharoc นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ status ของเจ้า Geortharoc กันบ้างดีกว่านะครับซึ่งเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับจะมีค่า เอช พี นะครับหรือว่าเลือดเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบ เลยนะ damage ในการโจมตีเนี่ยนะครับอยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้านะครับ stamina เนี่ยอยู่ที่ เจ็ดสิบ ระยะเวลาในการเจริญเติบโตเนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมงนะครับหรือว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนั่นเอง น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์เลยนะแล้วก็ speed ในการเดินเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบแปด นะครับในการวิ่งเนี่ยอยู่ที่ สามสิบหก นั่นเองนะครับส่วนประวัติความเป็นมาของเจ้า Geortharoc นะครับจะบอกว่า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็นสิ่งมีชีวิตที่หาได้ยากมากๆเลยนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับเคยถูกพบเห็นนะว่ามีชีวิตขึ้นมาบนโลกเนี่ยนะครับมากกว่า หนึ่ง ล้านปีที่แล้วแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็พวกมันเนี่ยนะครับมักจะหลับไหลนะครับหรือว่าจำศีลอยู่ในธรรมชาติที่ไหนสักที่หนึ่งนั่นเองนะครับโดยพวกมันเนี่ยนะครับจะตื่นขึ้นมานะครับเพื่อปกป้องธรรมชาตินะครับแล้วก็จัดระเบียบนะครับหรือว่าจัด balance นะครับของธรรมชาติในโซนาเรียใหม่ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นประวัติความเป็นมานะครับหรือว่าที่มาของเจ้า Geortharoc นะครับหรือว่าเจ้ายักษ์ใหญ่ไคจูนะครับแห่งธรรมชาติตัวนี้นั่นเองนะครับอ่ะเราไปดูกันที่ความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียกันบ้างดีกว่านะครับโดยความแตกต่างระหว่างเพศผู้และเพศเมียของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับจะมีความแตกต่างกันตรงบริเวณส่วนหัวนะครับแล้วก็ส่วนหน้าอกตรงนี้นั่นเองนะครับโดยเพศผู้เนี่ยนะครับจะมีเขาแหลมนะครับงอกออกมานะตรงปลายจมูกตรงนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกเนี่ยจะมีเหมือนกับหนามนะครับหรือว่าเกราะเนี่ยนะครับที่หุ้มนะครับเอ่อ ส่วนหน้าอกของเจ้า Geortharoc เอาไว้นั่นเองนะครับซึ่งจะแตกต่างกับเพศเมียนะที่จะเป็นจมูกแบบเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงบริเวณหน้าอกเนี่ยจะไม่มีหนามนะครับเหมือนกับเพศผู้นั่นเองนะครับก็จะเป็นเรียบๆแบบนี้ไปนะครับก็จะให้ feel เหมือนกับก็อดซิลล่ามากขึ้นนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่าก็แล้วแต่คนชอบนะครับส่วนทางด้าน stat นะครับหรือว่าความสามารถต่างๆเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเพศผู้หรือเพศเมียเนี่ยนะครับก็จะมีความสามารถนะครับเพื่อนๆรวมไปถึงค่า status ที่เหมือนกันทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรานะครับนำเจ้า Geortharoc เข้าไปภายในเกมกันเลยดีกว่านะครับเพื่อนๆแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่ารายละเอียดต่างๆรวมไปถึงความสามารถของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับจะมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันในเกมเลยครับอ่ะและตอนนี้นะครับเราก็อยู่ภายในเกมกับเจ้า Geortharoc นะครับในร่างวัยเด็กแล้วนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กนะครับเพื่อนๆเป็น creature ที่เรียกได้ว่ามีขนาดตัวเนี่ยใหญ่โตมหึมาตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับซึ่งบังเอิญบังเอิญนะครับเพื่อนๆในขณะที่ผมเนี่ยนะครับได้เข้ามาเล่นเนี่ยบังเอิญเจอกับเจ้าโคลาทอสในร่างวัยเด็กเหมือนกันเข้านะครับเพื่อนๆก็เลยได้โอกาสนะครับวัดเชิงไปเลยนะว่าใครเนี่ยนะครับจะเป็นยักษ์ใหญ่ที่แข็งแกร่งกว่ากันโดยเจ้าเอ่อโคลาทอสเนี่ยนะครับตอนที่มันอัปเดตเข้ามาใหม่ๆเนี่ยนะครับได้ลองเอาไปต่อสู้กับโบเรียวอร์เดนนะผลปรากฏว่ามันค่อนข้างจะสูสีเลยทีเดียวนั่นเองนะครับแต่ว่านะครับผมได้เอาเจ้า Geortharoc นะครับไปต่อสู้กับเจ้าโคลาทอสในร่างวัยเด็กมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเอาชนะไปได้แบบง่ายดายมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆหมายความว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็น creature ที่แข็งแกร่งพอสมควรนะครับตั้งแต่ในร่างวัยเด็กเลยนั่นเองนะครับและในร่างวัยเด็กของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับด้วยความแบบเรียบเนียนของมันเนี่ยนะครับยังไม่มีหนามยังไม่มีเขาอะไรเนี่ยงอกขึ้นมาเนี่ยนะครับทำให้ผมเนี่ยนะครับนึกถึงเจ้ากอดซิลล่ามากๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กเนี่ยเรียกได้ว่ามีรูปร่างหน้าตานะครับที่เหมือนนะครับคล้ายคลึงกับกอดซิลล่ามากๆเลยนั่นเองนะครับบางคนเนี่ยนะครับก็บอกว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็น creature ที่เป็นกอดซิลล่า Earth บ้างล่ะแต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ยนะครับผมมองว่ามันเอ่ออาจจะไปคล้ายคลึงเฉยๆนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นกอดซิลล่าอะไรแบบนั้นซะทีเดียวนะครับเพื่อนๆถึงแม้ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันจะเป็น creature ที่มีรูปร่างใหญ่โตก็ตามนะครับแต่ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันยังสามารถที่จะอาศัยอยู่ในน้ำไม่สิยังสามารถที่จะแหวกว่ายไปในน้ำนะครับแล้วก็ยังสามารถต่อสู้ใต้น้ำเนี่ยนะครับได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกด้วยนะครับบางคนเนี่ยนะครับได้ฟังแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับก็ยังงงใช่ไหมว่าเออพี่ครับแล้วมันไม่เหมือนกับกอดซิลล่าตรงไหนนะครับเพื่อนๆคือต้องบอกแบบนี้ว่าว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันสามารถแหวกว่ายไปในน้ำได้ก็จริงนะครับสามารถที่จะต่อสู้ในน้ำได้ก็จริงแต่ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับยังต้องใช้อากาศหายใจอยู่และที่สำคัญเลยนะครับทั้งเรื่องค่า stamina ของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะลดเร็วมากๆเลยนั่นเองนะครับด้วยขนาดตัวที่ใหญ่โตของมันนะครับดังนั้นเนี่ยทำให้ในการว่ายน้ำของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันต้องใช้พลังงานนะครับที่มหาศาลมากๆเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยมันไม่ได้เหมือนกับกอดซิลล่าซะทีเดียวนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยมันไม่สามารถที่จะอาศัยอยู่ในน้ำได้แบบยาวๆเหมือนกับกอดซิลล่านั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับเพื่อนๆด้วยความที่ขนาดตัวเนี่ยนะครับมันอาจจะยังไม่ได้ใหญ่โตมหึมาอะไรมากมายสักเท่าไหร่เนี่ยนะครับเพื่อนๆทำให้เจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับสามารถที่จะอาศัยอยู่นะครับในน้ำหรือว่าใต้น้ำเนี่ยได้เป็นระยะเวลาหนึ่งเลยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็ถือว่านะครับเพิ่มพื้นที่นะครับเพิ่ม แหล่งอาหารนะครับเพิ่มความหลากหลายให้เจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับสามารถที่จะเล่นได้ง่ายมากยิ่งขึ้นอีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆและที่สำคัญนะครับเจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับยังมีความสามารถที่เป็นความสามารถประเภท Active Ability ที่เจ้า Geortharoc เนี่ยสามารถใช้ได้แต่ในร่างวัยเด็กอีกสองความสามารถด้วยนั่นเองนะครับโดยความสามารถแรกก็คือความสามารถ Fortify หรือว่าความสามารถในการล้าง buff ต่างๆนั่นเองนะครับความสามารถที่สองคือความสามารถ Water Restore Area นั่นเองนะครับหรือว่าความสามารถในการฟื้นฟูนะครับค่าหิวกระหายน้ำนะครับให้กับ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Geortharoc ได้อีกด้วยนั่นเองนะแต่ว่านะครับเพื่อนๆความสามารถนี้เนี่ยมันจะไม่ฟื้นฟูค่าความกระหายให้กับเจ้า Geortharoc นะครับเพื่อนๆจะเป็นการฟื้นฟูนะครับค่าความ thirsty หรือว่าความกระหายเนี่ยให้กับ creature บริเวณรอบๆตัวเท่านั้น ดังนั้นเนี่ยนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับยังต้องดื่มน้ำอยู่นั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะแต่ก็จะมีความสามารถในการป้องกันตัวเองอย่างความสามารถ fortify อยู่นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยผมมองว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กมันมันจะมีประสิทธิภาพมากๆถ้าหากว่าเราเนี่ยเล่นกับกลุ่มเพื่อนหรือว่าเล่นกับปาร์ตี้ของเรานั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับแหล่งอาหารหรือว่าการเป็นอยู่ของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าง่ายมากๆเลยนะซึ่งนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไปว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยมันสามารถที่จะอาศัยอยู่ในน้ำได้ด้วยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเจ้า Geortharoc เนี่ยสามารถที่จะกินพืชใต้น้ำนะครับรวมไปถึงหญ้าบนพื้นดินปกติทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับทำให้เจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับในร่างวัยเด็กเนี่ยเรียกได้ว่าเป็น creature ที่เล่นได้ง่ายมากๆอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าด้วยความที่มันเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภท herbivore นั่นเองนะครับดังนั้นก็เลยทำให้แหล่งอาหารนะครับแล้วก็ที่อยู่ของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็สามารถที่จะหาที่หาแหล่งเนี่ยนะครับในการปักหลักตั้งถิ่นฐานอยู่อาศัยได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับเพราะว่าอย่างที่เรารู้ๆกันนะเพราะว่าหญ้าบนพื้นดินเนี่ยนะครับมันกินได้แบบ infinite หรือว่าไม่มีวันหมดอยู่แล้วนั่นเองนะครับเราเนี่ยก็สามารถที่จะหาแหล่งที่อยู่เนี่ยนะครับที่เป็นบ่อน้ำนะครับแล้วก็อาจจะมีกองหญ้านะครับใกล้ๆกันเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะครับยาวๆรอวันที่เจ้า Geortharoc ของเราเนี่ยนะครับเจริญเติบโตนะครับไปที่ร่างตัวเต็มวัยทีเดียวเลยก็ได้นั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดคร่าวๆของเจ้า Geortharoc และก็วิธีการเล่นแบบคร่าวๆที่ผมคิดว่าน่าจะเหมาะกับเจ้า Geortharoc ที่สุดแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็นะครับจะประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Geortharoc ในร่างวัยเด็กนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับเจ้า Geortharoc ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆว่ารายละเอียดต่างๆรวมไปถึงความสามารถของเจ้า Geortharoc ในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยนะครับมีความสามารถอะไรกันบ้างนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นเจ้า Geortharoc นะครับในร่างโตเต็มวัยนั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้างเนี่ยเพื่อนๆรูปร่างหน้าตาเนี่ยดูเท่นะครับดูโหดดูแบบสง่างามมากยิ่งขึ้นแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะโดยรูปร่างหน้าตาของเจ้า Geortharoc ในร่างโตเต็มวัยนี้เนี่ยนะครับที่เราสังเกตได้เลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นเขาแหลมนะครับที่งอกขึ้นมาตรงบริเวณจมูกนะครับเพื่อนๆแล้วก็ทางด้านหลังเนี่ยนะครับมีเหมือนกับหินนะครับหินโบราณเนี่ยที่งอกขึ้นมาทางด้านหลังของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับแบบเยอะมากๆเลยนั่นเองนะครับซึ่งหินตัวนี้เนี่ยนะครับจะทำหน้าที่เป็นเกราะกำบังให้กับเจ้า Geortharoc เพิ่มความแข็งแกร่งเพิ่มความอึดถึกทนเนี่ยนะครับให้กับเจ้า Geortharoc นั่นเองนะครับและที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆจุดเด่นของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับที่เราเห็นได้แบบชัดมากๆเลยนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นน้ำตกนะครับที่ไหลมาจากน้ำนะครับที่ซึมออกมาบริเวณทางด้านหลังของเจ้า Geortharoc นั่นเองนะครับจะมีทั้งหมดเนี่ยสองข้างเลยเพิ่มความสวยงามนะครับแล้วก็ยังเป็นสัญลักษณ์ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยสามารถที่จะฟื้นฟูค่าความกระหายเนี่ยนะครับให้กับ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Geortharoc ได้อีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็เจ้า Geortharoc เนี่ยมันจะทำการกระจายน้ำทางด้านหลังของมันเนี่ยนะครับออกไปบริเวณรอบๆตัวทำให้ creature บริเวณรอบๆตัวของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับได้รับการฟื้นฟูค่าความกระหายน้ำนั่นเองนะครับส่วนทางด้านความเร็วในการเคลื่อนที่ของเจ้า Geortharoc ในร่างโตเต็มวัยเนี่ยนะครับก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าขนาดตัวใหญ่โตขนาดนี้น้ำหนักตัวเนี่ยอยู่ที่ ห้าหมื่น ปอนด์เลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยเราคงไม่ต้องไปคาดหวังนะครับกับความเร็วของเจ้า Geortharoc เลยนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆที่เป็นแฟนๆของ creature ยักษ์ใหญ่หรือว่าตัวละครใหญ่ๆเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็น่าจะทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันไม่มีตัวไหนนะครับที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วและก็คล่องแคล่วอยู่แล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆโดยเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับก็เอ่อเป็น creature ที่มีขนาดตัวเนี่ยนะครับใหญ่โตมากๆอยู่แล้วนะครับบวกกับน้ำหนักตัวที่มหาศาลนะครับเพื่อนๆดังนั้นก็ทำให้เจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเคลื่อนที่ได้เชื่องช้านะครับตามกันไปนั่นเองนะครับแต่ว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมันจะมีข้อดีข้อแตกต่างจาก creature มหึมาตัวใหญ่นะครับตัวอื่นสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับโดย creature ตัวมหึมาเนี่ยนะครับที่เราเคยรู้จักอย่างคาร์ดอนเทลัสนะครับหรือว่าจะเป็นโคลาทอสอะไรพวกนั้นเนี่ยโดย creature เหล่านั้นเนี่ยนะครับมันเป็น creature ประเภท carnivore นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับด้วยความที่มันเป็น creature ประเภท carnivore เนี่ยนะครับทำให้พวกมันเนี่ยนะครับยังคงต้องหาอาหารนะครับหาเนื้ออยู่นะครับและด้วยความเชื่องช้านะครับของพวกมันเนี่ยนะครับก็จะทำให้พวกมันเนี่ยหาอาหารได้ค่อนข้างยากใช่ไหมอาจจะต้องมีคนเนี่ยล่าอาหารมาแทนนั่นเองนะครับแต่กลับกันนะเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเพื่อนๆเป็น creature ประเภท herbivore นะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยนะครับเราสามารถที่จะอาศัยอยู่นะครับข้างกองหญ้าแล้วก็ข้างแหล่งน้ำแล้วก็อาศัยอยู่ได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับทั้งเรื่องความเคลื่อนที่ที่เอ่อเคลื่อนที่ได้เชื่องช้าของเจ้า Geortharoc เนี่ยไม่ได้เป็นปัญหากับเจ้า Geortharoc เลยนั่นเองนะครับซึ่ง gameplay ของเจ้า Geortharoc เนี่ยผมมองว่ามันเนี่ยนะครับจะเก่งมากๆถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับใช้มันในการยึดโซนหรือว่ายึดพื้นที่ต่างๆนั่นเองนะครับอย่างเช่นหากว่าเราเนี่ยนะครับต้องการปักหลักที่แหล่งน้ำนะครับหรือว่าโซนใดสักโซนหนึ่งเนี่ยนะครับเราสามารถเอาเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับไปยืนค้ำนะครับได้แบบยาวๆเลยนั่นเองนะครับแล้วก็ดื่มน้ำตรงนั้นนะครับเพื่อนๆและหากว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเกิดหิวขึ้นมาเราก็สามารถเดินไปที่กองหญ้าแล้วก็ กินหญ้าเป็นอาหารนะครับเพื่อนๆเพื่อฟื้นฟูค่าความหิวของเจ้า Geortharoc ได้นั่นเองนะครับก็สามารถที่จะอาศัยอยู่ได้แบบยาวๆเลย และบวกกับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับต้องบอกว่าเป็น creature ที่มีกระเพาะเนี่ยที่ใหญ่มากๆเลยนั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ยนะครับการกินหนึ่งครั้งของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับทำให้มันเนี่ยอาศัยอยู่ได้แบบนานมากๆนะครับเพื่อนๆกว่าที่มันเนี่ยนะครับจะต้องกินอาหารอีกครั้งนั่นเองนะครับเพื่อนๆนี่ก็จะเป็นข้อดีนะครับของเจ้า Geortharoc ด้วยความที่มันเนี่ยเป็น creature ประเภท herbivore นั่นเองนะครับส่วนความสามารถของเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับในร่างตัวเต็มวัยเนี่ยก็จะมีความสามารถนะครับที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกหนึ่งความสามารถนั่นเองนะครับก็จะเป็นความสามารถ Crude Bait นั่นเองนะครับเพื่อนๆเป็นความสามารถนะครับในการฟื้นฟูค่า เอช พี นะครับหรือว่าเป็นความสามารถในการรักษานะครับ creature บริเวณรอบๆตัวรวมไปถึงเจ้า Geortharoc เองด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูนะครับรายละเอียดนะครับความสามารถทั้งหมดของเจ้า Geortharoc ในร่างตัวเต็มวัยกันบ้างดีกว่านะครับเพื่อนๆอ่ะนะครับเรามาเริ่มกันที่ความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Geortharoc กันก่อนแล้วกันนะครับโดยความสามารถประเภท Passive Effect หรือว่าความสามารถติดตัวของเจ้า Geortharoc นะครับความสามารถแรกเลย คือความสามารถ Defensive Injury นั่นเองนะครับหากมี creature ตัวใดนะครับมาทำการโจมตีใส่เจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับ creature ตัวนั้นเนี่ยจะติดความสามารถนะครับ Injury หรือว่าหรือว่าสถานะ slow ไปนั่นเองนะครับโดยเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับมีความสามารถ Defensive Injury เนี่ยนะครับอยู่ที่ หนึ่ง แต้มนะครับความสามารถที่ สอง คือความสามารถ Agile Swimmer นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับอาศัยอยู่ใต้น้ำเมื่อไหร่เนี่ยนะครับความสามารถนี้เนี่ยก็จะติดขึ้นมานั่นเองนะครับซึ่งหากว่าความสามารถนี้เนี่ยนะครับติดขึ้นมาเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับจะได้รับ buff นะครับในการฟื้นฟูค่า stamina นะครับเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ค่า stamina ของเจ้า Geortharoc เนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับและเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับยังสามารถที่จะอาศัยอยู่ใต้น้ำเนี่ยนะครับได้นานกว่า creature ประเภท terrestrial นะครับตัวอื่นเนี่ยนะครับนานกว่าปกติอีกด้วยนั่นเองนะครับเพื่อนๆก็จะเป็นความสามารถในการเพิ่มความเก่งกาจนะให้เจ้า Geortharoc ในขณะที่มันเนี่ยนะครับอาศัยอยู่ใต้น้ำนั่นเองนะครับความสามารถถัดมานะครับคือความสามารถ injury attack นั่นเองนะครับโดยศัตรูตัวไหนนะที่โดนเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับโจมตีเข้าไปเนี่ยศัตรูตัวนั้นก็จะติดความสามารถ injury หรือว่าติดสถานะ slow ไปนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยมีความสามารถ injury attack อยู่ที่ สอง แต้มนั่นเองนะครับต่อไปนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถประเภทป้องกันล้วนๆเลยนั่นเองนะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ block poison หรือว่าความสามารถในการป้องกันสถานะติดพิษนะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ถัดมานะครับคือความสามารถ block bleed นะครับอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ถัดมาคือ block necro poison อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับแล้วก็รองสุดท้ายนะครับคือ block burn นะครับอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สุดท้ายเลยคือ block injury อยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนั่นเองนะครับส่วนความสามารถประเภท active ability นะครับความสามารถแรกเลยคือความสามารถ fortify นั่นเองนะครับโดยหากว่าเราเนี่ยนะครับทำการกดใช้ความสามารถ fortify เมื่อไหร่เนี่ยนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับจะทำการลบล้างนะครับ buff หรือว่าสถานะต่างๆ ที่เจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับได้รับอยู่ อย่างเช่นสถานะ bleed นะครับสถานะหนาวเย็นนะครับสถานะติดไฟอะไรต่างๆเนี่ยหลังจากที่เรากดใช้ความสามารถ fortify แล้วเนี่ยนะครับสถานะเหล่านั้นเนี่ยจะหายไปทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นความสามารถในการรักษาตัวของเจ้า Geortharoc เองนั่นเองนะถัดมานะครับคือความสามารถ area water restore นั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหลังจากที่เราเนี่ยทำการกดใช้แล้วเนี่ยนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยจะทำการฟื้นฟูนะครับค่าความกระหายน้ำของ creature บริเวณร รอบๆตัวของเจ้า Geortharoc ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าจะไม่ฟื้นฟูค่าความกระหายของเจ้า Geortharoc นะครับเพื่อนๆนะครับถัดมาคือความสามารถ Cloud Breath หรือว่าความสามารถลมหายใจแห่งหมอกนั่นเองนะครับความสามารถนี้เนี่ยนะครับหากเราพ่นใส่ creature ตัวอื่นนะครับ creature ตัวนั้นเนี่ยนะครับจะได้รับการรักษานะครับจากลมหายใจแห่งหมอกของเจ้า Geortharoc นั่นเองนะครับและเจ้า Geortharoc เนี่ยก็จะทำการฟื้นฟูค่า เอช พี ของตัวเองด้วยนะแล้วก็สุดท้ายเลยคือความสามารถ Tail Whip นะครับหรือว่าความสามารถในการใช้หางฟาดนั่นเองนะครับจะเป็นความสามารถนะครับในการโจมตีจากทางด้านหลังนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆที่เคยเล่น creature เอ่อตัวใหญ่ๆตัวอื่นมาเนี่ยนะครับมักจะพบกับปัญหาโดนกัดตูดโดนกัดจากด้านหลังใช่ไหมครับเพื่อนๆโดยเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับสามารถที่จะป้องกันได้นะครับโดยความสามารถ Tail Whip นั่นเองนะครับซึ่งหากว่าเราเนี่ยนะครับโดนกัดจากทางด้านหลังเนี่ยนะครับเราสามารถหันไปมองด้านหลังนะแล้วก็ทำการโจมตีนะครับเพื่อนๆเจ้า Geortharoc เนี่ยก็จะทำการใช้หางเนี่ยฟาดไปนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยนะครับหันหน้าแล้วก็ทำการโจมตีเนี่ยเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับก็จะทำการข่วนแล้วก็กัดเนี่ยนะครับแบบปกตินั่นเองนะครับซึ่งนะครับเอ่อ damage ของความสามารถ Tail Whip ของเจ้า Geortharoc เนี่ยจะมี damage อยู่ที่ สองร้อย damage นั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าหากเป็นการโจมตีจากทางด้านหน้าปกติเนี่ยนะครับจะมี damage อยู่ที่ สามร้อยเจ็ดสิบห้า damage นั่นเองนะครับก็หมายความว่าถ้าหากว่าเราใช้หางฟาดเนี่ยนะครับก็จะมี damage ที่น้อยกว่าการโจมตีแบบปกตินั่นเองนะครับเพื่อนๆก็อันนี้เนี่ยนะครับเป็นความสามารถทั้งหมดของเจ้า Geortharoc นะครับหรือว่าเจ้าไคจูนะครับแห่งธรรมชาติตัวนี้นั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็น creature นะครับประเภทป้องกันแล้วก็กึ่ง support นั่นเองนะครับเพื่อนๆแต่ว่าถ้าใครจะเอาไปทำการ CoS เนี่ยผมมองว่ามันก็ค่อนข้างเก่งเลยทีเดียวนั่นเองนะแต่ว่าถ้าหากว่าเราต้องการที่จะดึงศักยภาพหรือว่าความสามารถของเจ้า Geortharoc ออกมาให้ถึงขีดสุดเนี่ยผมมองว่ามันเนี่ยนะครับเป็น creature ประเภทป้องกันนะครับแล้วก็ยึดพื้นที่แล้วก็ยังมีความสามารถในการ support ที่ค่อนข้างเก่งกาจอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับใครที่กำลังมองหานะครับ creature ประเภทสายแท้งนะครับหรือว่าสายยึดโซนยึดพื้นที่กึ่ง support ด้วยเนี่ยนะครับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับเป็น creature ที่ค่อนข้างตอบโจทย์เพื่อนๆมากๆเลยนั่นเองนะครับแถมยังมีขนาดตัวที่ใหญ่โตนะครับหน้าตาที่เท่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ยังมีความเก่งกาจและในอนาคตเนี่ยนะครับผมเดาได้เลยนะว่าเจ้า Geortharoc เนี่ยจะต้องเป็น creature ที่มีความ rare อย่างแน่นอนนั่นเองนะครับเพื่อนๆใครที่เป็นสายสะสมเนี่ยนะครับก็แนะนำให้เก็บเจ้า Geortharoc เอาไว้เนี่ยนะครับจะดีมากๆเลยนั่นเองนะครับในอนาคตเนี่ยราคาพุ่งสูงขึ้นอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับซึ่งเราสามารถรับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับได้จากกิจกรรม Summer Paradise เท่านั้นนั่นเองนะครับหลังจากที่จบกิจกรรมไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะไม่สามารถรับเจ้า Geortharoc เนี่ยนะครับได้อีกต่อไปแล้วนั่นเองนะครับเพื่อนๆดังนั้นเนี่ยใครนะครับที่อาจจะไม่มีเวลาเนี่ยนะครับหรือว่ามีเวลาจำกัดเนี่ยก็อาจจะต้องเร่งมือนะครับรีบทำภารกิจเพื่อรับเจ้า Geortharoc กันสักนิดหนึ่งนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดนะของเจ้า Geortharoc นะครับหรือว่าเจ้าไคจูยักษ์นะครับแห่งธรรมชาติตัวนี้ที่คิดว่าน่าจะเป็น creature ที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยนะครับกำลังหมายปองนะครับแล้วก็กำลังอยากจะได้เป็นเจ้าของนั่นเองนะครับเพื่อนๆเรียกได้ว่าเป็น creature ที่ค่อนข้างเก่งกาจอีกตัวหนึ่งเลยนั่นเองนะครับยังไงก็ลองไปเล่นกันดูแล้วกันนะครับเพื่อนๆใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยครับก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ก็จะมีประมาณนี้ก่อนแล้วกันนะครับหากเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยอย่าลืมกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยนะครับเรามาเอาชีวิตรอดด้วยเจ้า Geortharoc กันดีกว่านะครับเพื่อนๆยังไงฝากกดติดตามกันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ